สวัสดีครับ พบพ้อกันในวันที่ 16 ครับมื้อนี้ เสาร์วันที่ 16 ครับ ทักทายกันยามมื้อเช้าครับ คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็เข้าป่าคือเก่าครับ พิกัดกับป่าล่างบ้านหนองเม็กคือเก่าแล้วครับ บรรยากาศก็เย็นๆ แล้วครับ เย็นหนาวมาแล้วครับ ครับ ก็ไปลุ้นกันเบิ่งว่าช่วงนี้สิมีเห็ดหยังออกเนาะครับ ช่วงก็เห็ดวายเนี่ยเนาะครับ เห็ดออกบ่หลายครับ ครับ ไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ ไปไหมครับ ครับ ดอกแรกของเช้ามื้อนี้ครับ เห็ดก่อครับ หอยแทะ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับ ครับ ดอกสองเห็ดผึ้งคามครับ ดอกบานครับ ครับ ดอกน้อยครับ ครับ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งเลือดครับ ครับ เห็ดขาวดินครับ เห็ดหน้าขาวครับ ดอกนึง ครับ เห็ดผึ้งคามครับ ดอกงามเลย ดอกบานครับ ครับ เห็ดผึ้งเขาครับ ครับ อีกดอกครับ ยางงามครับ เห็ดผึ้งเขาน้อยครับ ครับ เห็ดผึ้งคามครับ ดอกบานครับ ครับ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกงามครับ เห็ดผึ้งแดงครับ ดอกน้อยครับ ครับ อีกดอก ผึ้งแดงเนี่ยนะครับ เห็ดผึ้งแดงขาเตี้ยครับ เห็ดผึ้งแดงคามขาเตี้ยครับ ดอกยางงามครับ ครับ เห็ดก่อครับ ครับ เห็ดก่อครับ ดอกงามครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดออกบ่หลายเนาะ เห็ดวายเนี่ย ออกห่างครับ ก็พอได้เก็บครับ แต่ก็บ่หลายปานใดครับ ครับ เห็ดแดงบางครับ ดอกน้อยครับ ครับ ดอกครับ ครับ ช่วงนี้ก็เห็ดออกบ่หลายครับ เห็ดหยังก็เก็บไปครับ เห็ดแดงบางครับ ดอกงามครับ ครับ ดอกน้อยครับ อีกสามดอกครับ เอาแต่ดอกอ่อนๆ ครับ อีกดอกครับ อีกดอกครับ ครับเห็ดแดงครับ ดอกน้อยงามครับ ครับอีกดอกครับ ครับอีกสองดอกน้อยๆครับ ครับอีกสองดอกครับ เห็ดแดงบางครับ กำลังพูงามเลยครับดอกนี้ แข็งๆครับ ดอกงาม ครับอีกดอกครับ ส่วนมากเป็นเห็ดแดงบางด้วยครับมัน ครับอีกสองดอกครับ ออกตามคูกตามมันนี่นะครับ เห็ดแดงบางครับ ดอกยังงามอยู่ครับ เห็ดก่อก็เห็นบ่หลายครับมัน ครับเห็ดแดงครับ ครับอีกสองดอกครับ ครับอีกดอกนึงครับ สองดอกเฮียงกันครับ ต่อมาอีกสองดอกครับ ดอกงามอยู่ครับ เห็ดแดงบางครับ ครับเห็ดขาวดินเห็ดนาขาวครับ ครับอีกดอกครับ ครับเห็ดขาวดินครับเห็ดนาขาวครับ ครับอีกสองดอกน้อยครับ ครับอีกสองดอกเฮียงกันครับ อีกดอกหนึงครับ ดอกงามครับ อีกดอกครับ อีกดอกครับ ดอกงามครับ ครับเห็ดก่อครับ ดอกงามไหมครับอันนี้ จูมงามครับ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายครับ ครับ ดอกยางงามครับ ผึ้งเลือดขาลายคือเก่าครับ ปาดครับ ดอกนี่ยางงามนะครับ เห็ดก่อ ดอกสมบูรณ์เลยครับ ดอกนี้ บ่มีแมงแทะครับ กิ้งกือบ่แทะครับ ครับ ผึ้งเลือด ผึ้งขาลายครับ ดอกงามคือเก่าครับ ผึ้งขมิ้นครับ ครับ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ครับ บานใหญ่เลยครับ ครับ เห็ดแดงบางครับ ครับ ดอกนี้งามเลยครับ บานงามเลย ครับ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ งามๆ ครับ ผึ้งเลือด ผึ้งขาลายครับ สองดอกเรียงกันงามๆ ครับ ในอีกดอกหนึ่ง ครับ เห็ดโพนเห็ดไข่ครับ เหลือครึ่งหนึ่งครับ ดอกมัน แมงแทะครับ ครับ เห็ดแดงครับ ครับ ผลงานของเช้ามื้อนี้ครับ เป็นเห็ดรวมครับ เป็นเห็ดก่อ เห็ดแดงบาง เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งทั่วไปครับ เห็ดรวมครับ หมานอยู่ครับ เกือบเต็มตาครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ พ้อกันมื้อหน้า คลิปหน้า สวัสดีครับ